สวัสดีพี่น้องเฮาเช้าวันที่ ยี่สิบแปดธันวาสองห้าหกแปดจ้า เบิ่งสวนผักคือเก่าเอาสวัสดีท่านผู้ชมแน่
สวัสดีครับ
กล้องบ่ทันเห็นอยู่สวัสดีไหม
สวัสดีครับ
<laughs> มื้อนี้วันอาทิตย์บ่ได้ไปโรงเรียนจ้ะ
คือ
เออเมื่อวานนี้อุ้ยดูเดือดแฮงพี่น้องเมื่อวานวันที่ยี่สิบเจ็ด
ไอ้ที่
เออ นี่ว่าช่วงเจ็ดสิบสองชั่วโมงนี่คนก็เริ่มกลับมาแล้วจ้ะบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดว่าสิหยุดเลยหรือบ่
อืมครับ
เออผลเบิ่งเบิ่งสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนำพี่น้องเฮากลับเข้ามานี่จ้ะเข้ามาหลายมื้อนี้แต่ว่ากับเข้ามาก็บ่ทันเป็นตาขนของลงเบิดดอกมันจั่งออกไปง่ายใช้ชีวิตยากลำบากอยู่มัน
เรื่อง
มีแต่ความระแวงแต่ว่า
พักชี
ตั้งแต่เมื่อวานตอนเที่ยงมิดเสียงปืนไปแล้วเนาะวินว่า
อืม ตอนส่งบายบายแน่
เออตั้งแต่เที่ยงตรงเมื่อวานนี่ล่ะผักเฮาเก็บกินสิเบิดแล้วจ้ะ
พักชี
<laughs> กำลังมีขี้ไก่มาใส่
โลโก้
ตั้งแต่อพยพกลับมาก็บ่ทันได้เข้าอำเภอน้ำยืนเด้จ้ะพี่น้องนี่ <laughs> บ่ทันได้เข้าไปซื้อของอำเภอน้ำยืนอยู่มีแต่แม่ค้าเพิ่นเอามาส่งเองก็ง่ายอยู่จ้ะย้าน
ยะ อย่าง
ย้านลูกหลงลูกข้อยว่า <laughs> ย้านบ่ความรู้สึกเป็นจั่งใด
เออ
ถ้ายามได้ยินเสียสันสังกะสีสะเทือนเลย
แม่น
เออย้านบ่อ้วน
ย่านอยู่
ย้านอยู่ครับพู้นพี่น้องพี่น้องเฮากลับมาสู้สู้สู้
ถ้าคนไทยก็มี
ก็ ลำบากอยู่แต่ว่าทหารนี่ลำบากกว่าเราอีกพี่น้องเสี่ยงชีวิตเราก็เสี่ยงชีวิตคือกันล่ะ <laughs> เออว่ามันสิตกไสก็ไคแหน่มันบ่มาฮอดได้ยินแต่เสียงจ้ะ
เมื่อวาน
อืม
เสียงแห้งแห้ง
เมื่อวานเสียงแรงแรงฮึมฮึมฮึมเลย
ได้เสียงตั้งแต่ตีสอง
เสียงบีเอ็ม
บอก
มันลงทางเขาพระวิหารพู้นก็ได้ยินคักอยู่เดะพี่น้องบึบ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 แบบบ่ได้หันใจเลยเนาะ
ว่า แต่อันอันเมื่อวานตอนที่เขาเฮ็ดงานเขาได้ยินแต่เสียงตอนมันไล่กัน
บ่แบบ
มันบุ่ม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 แม่น
แบบรั่วเลยบ่
เสือกอยู่ไหน
เสียงอิหยังล่ะนี่เด้มีอยู่
มีอยู่
เออ <laughs> สิขนเฟืองมื้อนี้ขนเฟืองให้ลูกค้าก่อน
คนเฟื่อง
กลับมาก็เฮ็ดงานตั้งแต่มื้อแรกพุ่นล่ะยังลูก
อันนี้ก็พักหยังก็เป็น
อันนี้คะน้าเคล
นี่บอก
อืม
โอ้ขนาดเคล
เออ
ขนาด
โอ้ยบ่แม่นแม่นบ่ล่ะพี่น้องข่อยเว้าถูกบ่ ตกมาปีนี้เว้าก็บ่ถูกเลยได้แม่ต้อยตั้งแต่ได้ยินเสียงปืนรอบแรก <laughs> สติสตังค์บ่ค่อยอยู่แหละสตังค์ก็บ่อยู่สติก็บ่อยู่คือเพิ่นว่าอีหลีแหล้ว
จะตั้งสติ
สติสตังค์ไม่อยู่เลย <laughs>
อันนี้คือพักหยัง
แต่ลิโตนพี่น้องใส่แดดเป็นคือกันเบิดนั่นล่ะจ้ะ กับเฮาก็ได้
พักหยัง
อดทน อันนี้กะหล่ำมันบ่มีปุ๋ยใส่นี่กำลังได้ใส่ขี้ไก่เมื่อวานไอ้เต้เขาเขาไปเดท
มาไกล
ก็เลยได้มาใส่แล้วมันสิงามขึ้นบ่
ขี้งัวก็มี
สติสตังค์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว <laughs> สู้คือเก่าเนาะท่านว่า พร้อมคือเก่าเป็นจังไดก็พร้อม
เขาว่าจะได้อัน
แต่ว่าต้อง
อือดิ
หาเงิน
ง่ายกว่ามึงเลย
ไว้หลายๆเวลาอพยพใช้เงินหลายแฮง <laughs>
อุ้ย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 นี่เด็ก
มีรายหาใครอยู่ลีตนผู้บ่มีรายหาติล่ะพี่น้องนี่ ร้านข่อยว่าเบิ่งแน่แม่มันดกแฮงเพิ่นว่า
ตัวนี้ก็คือ
พาท่านผู้ชมเบิ่งแม่ท่านผู้ชมพามักเบิ่งผัก
นั่น
อืม อุ้ยบักเขือเทศ
กะหล่ำปี
บักเขือเทศถูกแน่เด้อจ้ะนี่
นี่นี่กะหล่ำปี
นี่กะหล่ำปลี ห่อแล้วเนาะลูกแต่ว่าบ่ทันแน่น
อืมอ่อนๆดู
เฮาเฮาจับเบิ่งนี่ตบเบิ่งมันแน่นนี่พอตัดจ้ะ นี่ก็บ่มีปุ๋ยใส่คือกันนี่เบิ่งแหน่กะหล่ำจนห่อกำลังได้ใส่ นี่ปลูกไหมอันนี้ตัดสิเบิดละ อันนี้ก็ตัดกินหลายเติบแล้วนี่
ตัวนี้อ่ะ
เออเน่าแล้วบ่นี่ โอ้ยนี่ นอนมาลงแล้ว
เอาลง
ตัดออกเออ มันมีบ่งมาลงด้วยแนวนี่
อืม
มีขี้มันเลี้ยวเห็นนี่ เอายองนี่อ้วนยอง
ลอง
เออ สังหาร <laughs>
อุ้ย อู้ไปแล้ว
เพิ่นมาแก้บังเกอร์แก้บังเกอร์มาเฮ็ด
แกวางเถอะ
อยู่ชายแดนต้องพร้อมเสมอพร้อมตลอดเวลาเพิ่นสั่งให้ออกก็ออกเพิ่นสั่งให้เข้าก็เข้า
บอกพี่
มื้อวันที่ยี่สิบ หก เพิ่นสั่งให้เข้าได้ประมาณช่วงบ่ายกว่าๆบ่ายบ่ายสามนี่มั้ง พี่น้องเฮาก็ไล่ไล่เข้ามา <laughs> วันที่ยี่สิบเจ็ดบึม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 อีกออกไปอีกเนาะ เออ
ไปอีกแล้ว
อืม
ไปเอาบังเกอร์
แกบังเกอร์แกหยังมาเฮ็ดไว้
นี่เด็ก
พู้นรถขนของหลายคัก รถพ่วงก็เริ่มแล่นปกติจ้ะ เมื่อวานรถพ่วงกลับเมื่อเป่าๆเลยแล้วเสียงอันปืนคักหลาย บ่ได้ของเมื่อเลย <laughs> อืม
ได้ยินแต่เสียงทางพูนกับทางพูน
เออทางไหนทางพุ่น
ทางพูนก็มี
ทางพุ่นจองบก
ทางพูนก็มี
อืมทางพุ่นก็มี
ก็ทางไหน
ใครอยู่น้ำยืนเฮาบ่ลงลงลูกหนึ่งลงลูกหนึ่งแต่รอบรอบแรกพุ่นละเนาะรอบแรกนี่หมายถึงว่าวันที่แปดเด้อจ้ะช่วงรู้เดือดช่วงวันที่แปดที่เก้าลงลูกหนึ่งพูดเบิ่งตะลิตนแห้งเห็นผู้เฒ่านั่งทั้งถ่ายรถกับเด็กหน่อยกับคนป่วย
มีโลโก้ปะ
อืมขี่รถคูโบต้าก็มีลูกน้อยเจ็ดคนเมื่อวานนี้เนาะลูกน้อยรุ่นมาท่านว่ามาวินนี่ก็สองคนก็เอาเงินให้เพิ่นซื้อขนมร้อยหนึ่งพี่น้องเจ้าของก็ลำบากก็บ่ได้ให้หลายเพราะว่าเฮาก็หนีคือกันเนาะแต่ว่าก็ให้เด็กน้อยซื้อกินนิดหน่อยจ้ะสู้ๆซอยเหลือกันไปเทื่อเพิ่นผ่านมาอีกก็จั่งสิให้อีกหาได้อีกก่อนเฮามีโอกาสได้หาอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจชายแดนเฮาทุกคนนั่นล่ะบ่แม่นตั้งแต่ว่าอำเภอน้ำยืนชายแดนจากอุบลไปฮอดพู้นล่ะจักจังหวัดล่ะพี่น้องที่อพยพสี่แสนคนพู้นเดะเดือดร้อนคือกัน <laughs> เออเมื่อละบ่เมื่อละบ่นี่ก็อพยพคือกันนี่
แล้วเมื่อไร
<laughs> อพยพมาอยู่บ้านนี่
อันนี่ที่มันถ่ายบ่
ฮะ
ที่มันถ่าย
ยังบ่บูอ้ายเอาเอาไว้ซ้ำนี่พี่น้องกล้วยงาช้างจ้ะเพิ่นเห็นกล้วยงาช้างเดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ่งนำก่อน
เออพอเห็นอยู่อันมองมองไปตัดอันนั้นอันนึงอยู่ไอ้อยู่อีหยังอยู่น่าจะรวยไหม
เออ
มันหวานมันอันนี้บ่
มันเนื้อมันแน่นๆ
บ่
เออเอามีดมาปาดเอาไปซีมบ่มไว้ก่อนได้มันสุกง่ายพี่น้องนางมันเหลืองหมดละ
เออน้องคอยว่าพอเห็นอยู่แต่มันบ่หลายหน่วยเนาะเห็นอยู่อันนั้นคือกัน
เออ จะแม่น ร่างอันนี้สมบูรณ์กว่านี้มันก็ใหญ่กว่านี้
อันมันสิมีหาหน่วยหรือหกหน่วยสี่หน่วย
แม่น อืมเอาเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องอันขายของก่อนจ้ะ